บางท่านอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของการเพาะเมล็ดพันธุ์แล้วเมล็ดพันธุ์งอกไม่พร้อมกัน หรืออาจจะมีอัตราการงอกต่ำหรืองอกช้า ซึ่งมันจะทำให้เราเสียเงินในการซื้อเมล็ดพันธุ์ผักโดยเปล่าประโยชน์ เราจึงนำเอาวิธีการเพาะแบบควบแน่นเนี่ยเข้ามาใช้ในเรื่องของการแก้ปัญหานะครับจะทำให้เมล็ดพันธุ์ผักของเรามีอัตราการงอกที่ดี วิธีการทำนะครับให้เรานำดินใส่ในภาชนะที่จะเพาะให้ต่ำกว่าขอบกระถางนิดนึงประมาณหนึ่งเซนหรือหนึ่งนิ้วก็ได้ หลังจากที่เรานำดินใส่ภาชนะในการเพาะแล้วนะครับให้เราทำการรดน้ำก่อน ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการโรยเมล็ดพันธุ์ผักควรที่จะโรยบางๆพออย่าให้เบียดกันจนเกินไป ต่อไปเราจะนำถุงพลาสติกที่เราเตรียมไว้มาครอบ ให้เอาปากถุงลงด้านล่าง จะเป็นถุงร้อนถุงแกง หรือจะเป็นถุงหิ้วก็ได้นะครับขอให้มีขนาดที่สามารถครอบกระถางหรือภาชนะในการเพาะของเราได้ ขั้นตอนในการดูแลรักษาเราก็เก็บไปวางไว้ในที่ร่ม อย่าให้โดนแสงแดด และไม่จำเป็นต้องเปิดให้อากาศเข้า จะไม่มีการรดน้ำอีกนะครับจนกว่าเมล็ดของแมงลักจะงอก ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ สี่ วัน หลังจากที่เราเพาะเมล็ดแมงลักแบบควบแน่น สี่ วัน จะมีลักษณะความสูงขนาดของใบที่มีความสม่ำเสมอนะครับใกล้เคียงกันทุกต้น ถ้าเกิดเราสังเกตเห็นบริเวณรากเขาเนี่ยสามารถที่จะลงดินได้ดีแล้ว เราก็สามารถที่จะเปิดถุงออก แล้วก็ให้น้ำโดยปกติได้เลย หลังจากที่เราเปิดแล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องคลุมอีกนะครับสำหรับประโยชน์ของการเพาะแบบควบแน่น สิ่งแรกเลยก็คือลดการสูญเสียเนื่องมาจากว่าเมล็ดไม่งอก แล้วก็ลดอัตราการสูญเสียเนื่องมาจากว่าการงอกของเมล็ดไม่พร้อมกัน บางครั้งเวลาเราเพาะเมล็ดพันธุ์ผักจะมีพวกมดแมลงต่างๆ เข้ามาขนเมล็ดหรือทำลายในช่วงที่เป็นเมล็ดอยู่ เราสามารถที่จะใช้ป้องกันแมลงหรือมดพวกนี้ได้ ใช้กับการเพาะเมล็ดพันธุ์ผักได้ทุกชนิด เทคนิคการเพาะเมล็ดพันธุ์ผักแบบควบแน่นเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ